ค่ะวันนี้ก็มาเจอกับปิ้นนะคะ เราอยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by ปิ้นเช่นเคยค่ะ วันนี้ปิ้นจะพามาแนะนำแล้วก็รีวิวนะคะ เป็นรถ Next Gen Open Cab แบบ XLT ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใช้ผ่อน หก ปีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหก บาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ ว่าราคานี้นะคะ เงินดาวน์เท่านี้ได้อุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านบนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีกระจังอ่าสคูปนะคะ ทรงฟิตรูปแรดนะคะ เป็นแบบสีเงินค่ะ ขอบสีดำนะคะ ตัดทำให้รถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้แก่ตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบ Ford Font Ford นะคะ อักษรสีดำขอบสีแดงพร้อมด้วยไฟนะคะ มีสามดวงด้านบนกระจังนั่นเอง อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มให้รถเนี่ยดูมีดีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านเรามาดูกันด้านล่างนิดนึงค่ะ ในส่วนของรุ่นรถ XLT คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูง อันนี้เป็นสิ่งที่ Ford ให้มาแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ จะได้ไม่ต้องเกี่ยวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะสำหรับ Next Gen ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วค่ะ จะให้แสงสว่างเนี่ยที่คมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของขอบด้านหน้าเราก็จะติดเป็นครอบนะคะ เป็นครอบครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ เพิ่มให้ดูเข้ากับกระจังหน้าเป็นครบเซตมานะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้ก็จะเล่นมิตินะคะ จะเป็นขอบคิ้วโครเมียมค่ะ ในเป็นเป็นแบบรุ่นของ XLT ก็จะเน้นเป็นแบบโครเมียมนะคะ เราไปเห็นดูกันด้านข้างนิดนึงค่ะ ก็จะติดค่ะ ติดเป็นซุ้มล้อนะคะ อันนี้ก็จะลูกค้าจะเลือกแบบ หก นิ้วค่ะ แบบมีหมุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ล้อยางนะคะ ก็จะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนล้อเป็น เอซุส นะคะ แล้วก็เป็นยาง Monster เอ ที สาม ก็คือเพิ่มความสปอร์ตนั่นเองสำหรับในรุ่นของยาง เอ ที สาม เนี่ยจะเป็นออกแนวแบบลายดอกยางใหญ่ แล้วก็เพิ่มความดูแบบออฟโรดให้กับรถแล้วค่ะทำให้รถเนี่ยดูสวยงามแล้วก็ดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้ถ่ายให้ดูนะคะ หากลูกค้าสนใจก็สามารถเลือกดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างได้นะคะสำหรับล้อหรือยางนะคะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบค่ะ ว่าอยากได้ล้อลายไหนยางอะไรนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแก้มข้างนะคะ จะเขียนว่าเทอร์โบนะคะ ก็จะสำหรับในรุ่นของ Next Gen เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแก้มด้านข้างแบบนี้หมดแล้วนะคะ ส่วนครอบกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างสำหรับในรุ่นของ XLT คันนี้จะเป็นแบบ Open Cab นะคะ เราก็จะติดคิ้วกันสาดด้วยให้กับลูกค้านะคะ พร้อมด้วยติดค่ะ เป็นราวหลังคาแบบสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ถาดรองมือต่างๆนะคะ ติดลายสติกเกอร์ด้านข้างรถ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าลูกค้ามีแบบตัวอย่างมาก็สามารถส่งมาให้เราได้นะคะบันไดด้านข้างที่เปลี่ยนมาใหม่ในของรุ่นนะคะ ก็จะเป็นลายใหม่นะคะสำหรับบันไดด้านข้างแล้วก็มีขนาดใหญ่ที่เหยียบกระชับขึ้นตัวรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะสำหรับในรุ่นของ XLT Open Cab เป็นกระบะยกสูงนั่นเองค่ะ นี่ก็ด้านหลังนะคะ พร้อมด้วยฝาครอบถังน้ำมันนะคะ สติกเกอร์เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีให้เราให้เลือกก็สามารถเลือกได้ถึง ยี่สิบแปด ลายเลยกันนะคะ ด้านหลังเราก็จะติดค่ะเป็น roll bar นะคะของค่าย Outlander ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น roll bar roll bar เหล็กของยอดนิยมเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะคะ ณ ปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่เนาะ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ แบบทั่วไปที่ลูกค้าค่อนข้างนิยมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เหยียบนะคะ ขึ้นจากด้านท้ายกระบะนะคะ อันนี้ก็จะติดตั้งค่ะเป็นครอบไฟด้านท้ายค่ะ เพิ่มมิติแล้วก็ช่วยป้องกันรอยต่างๆนะคะ ให้กับโคมไฟรถค่ะ แล้วก็สวยงามอีกนิดนึงนะคะ ด้วยฝาครอบท้ายกระบะค่ะ เป็น Ford Font Ford สีดำนะคะ แล้วก็ตัว Ranger ค่ะคำว่า Ranger นะคะ เพิ่มสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นสีดำนะคะทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงท้ายกระบะนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะสำหรับในรุ่นของ Cab XLT ค่ะ กันชนท้ายนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ อันนี้ก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็มาในรูปแบบใหม่นะคะ ในรูปแบบของ Next Gen ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ถ่ายให้ดูรอบๆกันอีกนิดนึงสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ปิดเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือว่า add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามกันในคลิปต่อๆไปที่คลิปหน้าได้นะคะ ที่กดติดตามได้เลยค่ะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ สวัสดีค่ะ